แห้งแล้วจ้ะ พร้อมทำได้เลย สั่งมาหัวก็จะใหญ่ๆอย่างนี้ละจ้า ปลูกง่าย มีหน่อหมดแล้วด้วย เห็นไหม ทีนี้เรามารอลุ้นอย่างเดียวเลยจ้ะ แต่ว่าว่านพวกนี้ปลูกง่ายค่ะ วันนี้เราจะปลูกว่านนะคะ เป็นว่าน เอ่อ เสน่ห์จันทร์ค่ะ แต่ว่าเป็นเสน่ห์จันทร์เขียวนะคะ เป็นจันทร์เขียวป่าค่ะ เริ่มจากเตรียมกระถางนะจ๊ะ วันนี้จะใช้กระถางประมาณหกนิ้วนะคะ หรือประมาณห้านิ้วครึ่ง วันนี้เราใช้รีไซเคิลจ้า อ้าว ก็โดยการรองพื้นด้วยกากมะพร้าวนะจ๊ะ ตัวนี้นะจ๊ะ เป็นมะพร้าวสับเล็ก แล้วก็ใส่ดินลงไปจ้า เป็นดินก้ามปู เสร็จแล้วเราก็จะใส่นะคะ เป็นปุ๋ยคอกนะคะ นิดนึง ตามด้วยมูลไส้เดือนนะจ๊ะ อ้าว เริ่มเลยจ้า นี้เรามาใส่ปุ๋ยคอกกัน นิดหน่อย ก็พอนะจ๊ะ ตามต่อด้วย เสร็จแล้วก็ใส่ดินอีกทีหนึ่งถ้าเราเห็นเป็นดินก้อนแข็งๆแบบนี้นะจ๊ะ เราหยิบทิ้งเลยไม่เอา เป็นดินเหนียว อ่า โอเค ทีนี้ เราก็เขี่ยๆแบบนี้นะ ให้เป็นหลุมๆ แล้วก็เอาต้นเมื่อกี้นี้ ที่เราทาแล้วนะจ๊ะ พอเราตัดเนี่ย เราก็ใช้ปูนแดงนะคะ ตัวนี้ จ้า แล้วก็เอามาทานะจ๊ะ ให้แห้งตรงที่เราทาปูนแดงเนี่ย เขาจะไม่งอกนะจ๊ะ เขาจะไปงอกตรงนี้แทนเห็นไหม ตรงข้อตาเขาเต็มเลยจ้า โอ้ ปลูกง่ายมาก ถ้าเราอยากจะปลูกเป็นข้อตาเราสามารถเฉือนได้เลยนะคะ เฉือนออกมาในลักษณะแบบนี้ อันนี้จันขาวจ้า นี่ นี่เราก็เฉือนมา นี่ อย่างนี้ นะจ๊ะ ได้หลายข้อเชียวอันนี้แพงจ้า อันนี้เราก็จะเพาะไว้ก่อนนะ อันนี้แพง จันขาวแพง เรามาปลูกจันเขียวดีกว่านะจ๊ะ อ่า เริ่มเลย วางนี้ก่อนนะจ๊ะ แล้วก็เราก็เอาดินมาใส่นะ ทีนี้นกตัก เออ ใช้มือซ้ายมันก็ไม่ค่อยถนัดนิดนึงเนาะ เอาละ ทีนี้เราก็จับเขาตั้งขึ้นอย่างนี้นะจ๊ะ นะ แล้วก็กดลงไป นะจ๊ะ เติมดินไปก่อน เราต้องกดให้แน่นนะจ๊ะ เทคนิคของนก ก็คือกดให้แน่น ไม่เหมือนคนอื่นนะ แล้วแต่สูตรของใครของมัน แต่บ้านนี้จะเน้นพวกว่านจ้ะ เพราะว่า ส่วนมากนกจะปลูกว่านแล้วมือขึ้นเนาะ อันนี้นกก็ปลูกขายจ้ะ แต่รอให้เขาโตแล้วก็งอกก่อนเนาะ อันนี้เราก็มาสอนเทคนิคการปลูกว่านไม่ยาก โอเค และนกจะเติม ปุ๋ยไส้เดือนนิดนึง เติมอีกนิดนึงนะจ๊ะ โรยไปหน่อย ปุ๋ยไส้เดือนเนี่ยไม่เป็นอันตรายนะจ๊ะ แล้วก็ไม่มีตัวไม่ต้องตกใจนะ วันนี้นกใช้ ของ ยี่ห้อ นี้นะจ๊ะ ไม่ได้ค่าโฆษณาใดๆทั้งสิ้น เพียงแต่ว่าใช้แล้วมันดี ใช้มาหลายปีแล้วจ้ะ ใช้แล้วงามทุกต้น รากออกไวมาก อ่า โอเค เสร็จแล้วเราก็ จบท้ายด้วยการโรยกาบมะพร้าวเนาะ นี่ แค่นี้เองเป็นการจบสิ้นนะ ในการปลูก เราก็รดน้ำเนาะ เช้าเย็น แล้วนกจะใส่ ปุ๋ยอีกทีหนึ่ง ทีนี้นกจะมาแนะนำ อีกทีหนึ่งนะจ๊ะ ว่า ทำอย่างไร ให้ราก ให้ราก แตกเร็วนะจ๊ะ อ่า โอเค เป็นขั้นตอนเสร็จแล้ว เสร็จสิ้นนะจ๊ะ นี่จ้ะ มีผู้ช่วยมาสำรวจนิดนึงนะจ๊ะ นี่ อ่า เสร็จแล้วนะ สำหรับการปลูกว่านเสน่ห์จันทร์นะคะ เป็นเสน่ห์จันทร์เขียวป่า อันนี้ไม่ต้องลุ้นนะจ๊ะ โตแน่นอน ไม่ตาย แต่อันที่จะต้องลุ้นกันนะจ๊ะ นี่ อันนี้ นี่จ้า นกก็จะปลูกวันนี้จันขาวนะจ๊ะ โอ้ นกซื้อมาหลายร้อยนะจ๊ะเนี่ย ข้อแค่เนี้ย ห้าร้อยจ้า ข้อแค่นี้ห้าร้อยบาท ดูสิจ๊ะว่ามันจะรอดไหม เจอกันคลิปหน้าจ้า